สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับของยายไฝนะคะมื้อนี้ยายไฝพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อความคืบหน้าของการก่อสร้างหอแห่งใหม่เด้อค่ะเด้อนี่คือหอพักใหม่หรือว่าเพิ่นตั้งชื่อให้ว่าหอดีโกโก้ค่ะพี่น้องนี่ความคืบหน้าการก่อสร้าง ตอนนี้ก็ยกเสายกอิหยังขึ้นเห็นเป็นรูปเป็นร่างพอสมควรแล้วนะคะสิเป็นเป็นหอสองชั้นค่ะพี่น้อง เป็นหอสองชั้นพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทุกๆคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมมาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ใกล้สิพอ สามหมื่น ซับแล้วนะคะสำหรับช่อง YouTube แม่ใหญ่ไฝนะคะนี่ค่ะ หอพักแห่งใหม่ เราไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะ เรายังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือหอสร้างไว้รองรับอืมความก้าวหน้าของวงในโอกาสต่อๆไป สิเป็นหอสองชั้นค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ติดตามคลิปติดตามความเคลื่อนไหวของเพจทางวงเพิ่นก็คือสิเห็นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะว่ายกเสาเอกเสาโทมาได้พอประมาณแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ก่อสร้างขึ้นเอามันผู้ใดเฮ็ดอิหยังน้อบัดทีนี้น้อมันผู้ใดมากุมฟ้ากุมหมอกอยู่แถบัดนี้โอ๊ยดาบตึงตัวนี้แหมเอาบ่ได้เข้าฉากถ่ายอั่นละครถ่ายซีรีส์นำเพิ่นติลูก เก็บขยะมาเว้าเป็นตาเหลือโตนแท้น้อบัดนี้น้ออันนี้คือดาบตึงนะคะซึ่งยายไฝได้ถ่ายไปแล้วสองคลิปแล้วนะคะอันมื้อนี้ก็มามาว่าสิมาถ่ายหอให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยหอดีโกโก้หออาคารที่เพิ่นสร้างใหม่นี่เนาะก็เลยเห็นควันไฟกุมฟ้ากุมหมอกอยู่อันทางกองขยะก็เลยย่างมาเบิ่งแม่นดาบตึงอีหลีค่ะอันซุมขวดนี่เอาไว้ท่าขายบ่ลูกซุมซุมขวดนี่คือแยกไว้ท่าขายแม่นบ่อืมอันใดที่เป็นลังกระดาษอันใดที่เป็นขวดพลาสติกอันใดที่มันขายได้เราก็สิแยกเอาไว้ท่าขายนะคะอันยายไฝถ่ายคลิปให้เลานี่เลาก็พอได้รางวัลนำไร่ละ สองสามร้อย อยู่ <laughs> น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่น้องเออพอพี่น้องได้รู้จักเลาพี่พี่น้องเพิ่นก็โอนมาให้นะคะอันเที่ยวก่อนนี่สิแม่นน้องบังออนหรือใดน้อโอนมาให้ผ่านทางบัญชียายไฝนี่คือผู้ที่บ่อยู่ซื่อๆนอนตื่นขึ้นมาเลาก็ต้องเก็บต้องกวาดต้องปัดเออเทิงล้างห้องน้ำก็แม่นกวาดบริเวณบ้านก็แม่นอันใดที่มันพอสุมได้เลาก็เอามาสุมมาเผาค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเป็นเดิ่นหลังบ้านพักเด้อค่ะเด้อเป็นเดิ่นอยู่หลังบ้านพักอยู่ร่มสำสาแต่กี้ร่มสามสาใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นร่มสำสานี่เพิ่นก็มาถามซื้อแล้วเดะพี่น้องแต่ว่าพ่อไทยเพิ่นยังบ่ทันขายเนาะค่ะเนาะอือเพิ่นมีคนมาถามซื้อแล้วอันนี้คือความคืบหน้าของมื้อนี้วันอิหยังลูก มื้อนี้วันหยังช่างคือบ่มาปกติช่างเพิ่นหยุดวันอาทิตย์บ่แม่นติ
ครับของอันของอันนี้บ่รับบ่บ่ครบครับ
อ๋อ ท่าเหล็กอยู่ อ๋อเพิ่นท่าเหล็กครับพี่น้องปกติแล้วเพิ่นมาเฮ็ดซุมื้อเพิ่นสิหยุดแต่เฉพาะวันอาทิตย์มื้อนี้วันพุธเพิ่นหยุดยายไฝก็เลยสงสัยไอ้ตึงว่าเพิ่นรอเหล็กอยู่ว่าซั้นว่า นี่ครับเบิ่งดูคนขยัน คนขยันที่ควรยกย่องนะคะ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะหมดมื้อหมดวันออกจากจุดนี้ก็สิไปอีกจุดหนึ่ง อืม ขยะถังขยะนำหน้าห้องแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องจั่งซี้เลาก็สิย่างไปเทเอา เออ ไปเทเอามาสุม อันนี้ก็ขายได้ อันนี้บ่เผาแม่นบ่ลูก อันนี้ขายได้เดะเนาะ กล่องกระดาษจั่งซี้ก็ขายได้ อืม เป็นกล่องกระดาษเป็นพลาสติกจั่งซี้เลาก็สิเก็บไว้ท่าขาย อืม เฟซตึงชื่อว่าจั่งใดเกาะเคยมีคนถามแม่อยู่
นิคมชัยฤทธิ์ครับ
อั่นเพิ่นถามว่าเพิ่นอยาก อั่น อั่นแม่ขอ ขอเฟซดาบตึงหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปกดติดตามพะนะ นิคม นิคมหยังเกาะลูก
ชัยฤทธิ์ครับ
นิคมชัยฤทธิ์เป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ นิคมชัยฤทธิ์เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เคยถาม อั่นเฟซดาบตึงนะคะ อืม ปกติแล้วเลาก็มีอาชีพเป็นแดนเซอร์ แต่กี้เลาก็อยู่วงศิลปินผู้ไทยนะคะ หลายปีพอสมควร เออ แล้วก็เคยเต้นอยู่เวทีไทย อือ คือซึ่งคลิปแรกที่ยายไฝสัมภาษณ์เลา เลาก็เว้าสู่ฟังแล้วนะคะ ก่อนสิมาอยู่นำหมอลำนี่คือเต้นเป็นทีมแดนเซอร์อยู่เวทีไทยมาก่อน เออ แล้วก็มาอยู่ศิลปินผู้ไทย แล้วก็มาอยู่หมอลำเสียงวิหคฤดูกาลนี้ตั้งแต่เริ่มซ้อมพู้นล่ะค่ะ ฤดูกาล เป็นฤดูกาลแรก ที่เลามาอยู่นะคะ เอาฝากพี่น้องเข้าไปติดตามเฟซดาบตึงนี่เด้อพี่น้องเด้อ นิคมชัยฤทธิ์นะคะ ภาษาไทยนะคะ อืม นี่ล่ะ คือคนดีที่ เราควรยกย่อง นะคะ ควรให้กำลังใจ ยายไฝก็ให้กำลังใจเลาอยู่ตลอดนั่นล่ะค่ะ อืม